สวัสดีค่ะ แพรจากบริษัท My Medical Care วันนี้นะคะ แพรก็จะมาแนะนำ EKG สิบสอง Lead ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ GE ซึ่ง GE เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก ตัวที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องที่เป็น High End ที่สุดของ GE คือรุ่น Mac Vu สามหกศูนย์ ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาแนะนำตัวภายนอกเครื่อง ตัวเครื่องนะคะ ด้วยความเป็น High End เนาะก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง สิบห้า นิ้วเลยค่ะ พร้อมทั้งหน้าจอนะคะ เป็นระบบสัมผัสค่ะ และยังสามารถพับหน้าจอได้ที่ เก้าสิบ องศา อีกทั้งยังมีตัวแป้นพิมพ์เนาะที่สำหรับพิมพ์ผลข้อมูลค่ะ แล้วก็มีตัวพิมพ์ผลนะคะ ที่ติดมากับตัวเครื่องค่ะ สามารถพิมพ์ผลออกมาเป็นกระดาษ thermal ขนาด เอ สี่ ได้ด้วยค่ะ และด้วยความ high-end ของตัวเครื่องก็จะมาพร้อมกับรถเข็นนะคะ ที่สามารถปรับระดับความสูงตาม user ได้ค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ Acquisition Module ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการกรองสัญญาณทำให้ตัว interfere นะคะ หรือว่าน้อยน้อยลงค่ะ แล้วตัว Acquisition Module ของ GE เขาก็ยังจะมีในส่วนของ Lead Placement นะคะ ในการบอกตำแหน่งของการติด lead ด้วยเนาะแล้วก็ยังมีในส่วนของคุณภาพในการติด lead บอกที่ตัว Acquisition Module ด้วยค่ะ ทั้งยังสามารถสั่งพิมพ์ผลนะคะ ที่ตัว Acquisition Module ได้ค่ะทำให้สะดวกและง่ายต่อการใช้งานค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นวิธีการใช้งานของตัวเครื่อง ซึ่งตัวเครื่องของเราเนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ สาม ขั้นตอน เปิดเครื่องติด lead แล้วก็กดปริ้นค่ะ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลยดีกว่า กดปุ่มเปิดเครื่องที่ปุ่มนี้ค่ะ ตัวปุ่มเปิดปิดเครื่องจะสามารถกดในส่วนของโหมด Standby ได้ด้วยที่บริเวณหน้าจอค่ะทำให้ตัวเครื่องสามารถช่วย save พลังงานแบตเตอรี่ได้ด้วยค่ะ สอง การติด lead ค่ะ สามารถติด lead คนไข้นะคะ ระหว่างที่รอเครื่องเปิดได้เลยค่ะ และแพรก็แนะนำให้ใส่ข้อมูลคนไข้ไม่เช่นนั้นนะคะ ตัวเครื่องจะคิดว่าเป็นคนไข้เพศชายอายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ ในการใส่ข้อมูลคนไข้ก็จะทำให้มีการ interpret ผลที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเพศชายกับเพศหญิงจะมีการอ่านค่า เอส ที ที่แตกต่างกัน แล้วตัวเครื่องของเรายังสามารถทำงานกับเด็กได้ตั้งแต่อายุ หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปด้วยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ สาม การพิมพ์ผลตัวเครื่องนะคะ ก็สามารถกดพิมพ์ผลได้ที่ปุ่ม Start อี ซี จี ที่บริเวณหน้าจอได้เลย แต่ก่อนจะพิมพ์ผลแพรแนะนำให้ดูตัว Hook Up Advisor ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นตัวบอกคุณภาพของการติด lead ซึ่งจะมี สาม สัญญาณไฟนะคะ แดงเหลืองเขียวค่ะ สีแดงมีการเกิดการหลุดต่างๆ ตัวเครื่องจะมี message บอกค่ะ แล้วก็สีเหลืองอาจจะเป็น interfere ค่ะ แล้วก็สีเขียวนะคะ พร้อมสำหรับการพิมพ์ผลค่ะ นอกจากบริเวณหน้าจอนะคะ ที่สามารถดู Hook Up Advisor ได้ตัว Acquisition Module นะคะ ก็สามารถดู Hook Up Advisor ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องของเราสามารถเพิ่มเป็น สิบห้า lead ได้ด้วยนะคะ โดยการเพิ่มสายที่ตัว Acquisition Module ค่ะ ในส่วนของการดูข้อมูลย้อนหลังสามารถกดได้บริเวณ Work List ของด้านขวาของหน้าจอนะคะ เข้าไปที่ปุ่มเมนูไฟล์ค่ะ จะสามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้ รวมไปถึงตัวเครื่องนะคะ สามารถส่งข้อมูลเข้าระบบ PACS หรือว่า เอช ไอ เอส ของโรงพยาบาลได้ด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่แพรพูดไปก็คือเป็นการใช้งานแบบ High End นะคะ แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้ค่ะ ตัวเครื่องนะคะยังมีฟีเจอร์ที่เป็นความ High End ทาง Clinical ด้วย เดี๋ยวแพรจะมาแนะนำให้ดูค่ะ เริ่มจากตัว ซี ซี วี หรือว่า Critical Value ค่ะ ซึ่งตัวเครื่องนะคะจะแสดง Pop up Arrhythmia ที่ผิดปกติที่เป็น Arrhythmia ร้ายแรงให้แก่ User ค่ะ อย่างเช่นตัว STEMI เป็นต้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวเครื่องของเราก็ยังมีในส่วนของฟีเจอร์ เอ ซี เอส หรือว่า Acute Coronary Syndrome ค่ะ ซึ่งเครื่องของเราจะช่วยวิเคราะห์ผู้ป่วยที่มีสภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันได้ด้วยค่ะ และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ User ก็คือ Smart Auto อี ซี จี ค่ะ เมื่อ Hook Up Advisor ขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวครบ สิบ วินะคะ ตัวเครื่องค่ะจะเด้งไปที่หน้า Preview ให้อัตโนมัติโดยที่ User ไม่ต้องกดปุ่มใด ๆ เลยค่ะ ถ้าจะให้ไล่ฟีเจอร์ทั้งหมดของตัวเครื่องอ่ะก็คงจะไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้หิวข้าวมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าพี่ๆท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อผู้แทนบริษัท My Medical Care ได้เลยค่ะ หรือเข้าไปที่เพจ My Medical Care ค่ะ